ปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลวงปู่ท่อนเล่าเรื่องให้ฟังตอนท่านบวชมาได้ สามถึงสี่ พรรษา ท่านเคยปรามาสพระเถระผู้เฒ่าองค์หนึ่ง ซึ่งตอนนั้นท่านบอก ถ้ามองลักษณะภายนอกพระเถระผู้เฒ่าองค์นี้แล้ว จะดูไม่น่าเลื่อมใส ท่านจึงนึกปรามาสพระเถระผู้เฒ่าองค์นี้อยู่ในใจ พอหลังจากเหตุที่ท่านมีใจไปปรามาสในธรรมของพระเถระผู้เฒ่าองค์นี้แล้ว ต่อมาปรากฏว่าเวลาภาวนาจิตท่านจะไม่ลงถึงความสงบ ซึ่งทั้งที่แต่ก่อนเวลาภาวนาจิตท่านจะลงพรวดถึงฐานสมถะภาวนาเอกคตาได้ง่าย พอหลังจากนับตั้งแต่วันที่ท่านได้มีใจไปคิดปรามาสในธรรมของพระเถระผู้เฒ่าท่านนี้มาแล้ว จิตของท่านตั้งแต่นั้นมาก็เกิดการกระด้างกระเดื่องในธรรม เพราะกรรมได้ไปปรามาสในธรรมของพระอริยเจ้าที่ตนไม่รู้ ด้วยกรรมอันนี้จึงเกิดมาส่งผลให้ท่าน จนจิตหมองมัวเพราะอกุศลกรรม หลวงปู่ท่อน บางครั้งเราต้องเอาสติตนเอง เค้นบังคับจิตเพื่อที่จะบังคับให้มันลงไปสู่ความสงบ ซึ่งไม่ต่างอะไรกับเราเอามือตนไปข่มลูกฟุตบอล เพื่อที่จะให้มันจมลงไปในน้ำ ครั้นพอเราปล่อยมือออกไปแล้วลูกฟุตบอลนั้นมันก็เด้งขึ้นมาตามแรงมือกดของเรา หลวงปู่ท่านยกเรื่องอุปมาภายนอกเพื่อที่จะนำมาเปรียบกับเรื่องที่เป็นอยู่ภายในให้กันฟัง หลวงปู่ท่อนท่านบอกว่า จิตเราตอนนั้นมันจะไม่สงบลงไปจริง จิตมันอยู่ได้แค่ในชั้นอุปจาระ เฉียดไปเฉียดมาอยู่อย่างนั้น ครั้นพอจะให้มันลงปลงวางถึงขั้นสว่างสดใสในชั้นเอกแห่งสมถะนั้น เราพยายามที่จะทำอย่างไรมันก็ไปไม่ถึงดังที่ตนเองนั้นเคยเป็นมา หลวงปู่ท่อนบอกตอนนั้น พอภาวนาจิตสงบลงวับแวม มันจะปรากฏเงาดำเป็นรูปทรงกลมขนาดเท่ากระด้งหรือถาดผ่าข้าวมาขวางกั้นจิตตน จิตตอนนั้นจะเป็นลักษณะนี้อยู่ร่วมเดือน ท่านก็เลยคิดสงสัยในอาการที่จิตของตนเองมันเป็นไปในแบบนี้ ท่านเองตอนนั้นก็ไม่อาจสามารถที่จะไปคิดค้นหาเหตุผลเพื่อที่จะเอามาแก้ไขจิตใจของตนเองได้ในขณะนั้น พอหลังจากท่านกลับมาจากการเที่ยววิเวกกับหมู่คณะรุ่นน้องหลวงพ่อศรีทนศรีลัทโน แถวเขตอำเภอท่าลี่หลวงปู่ท่อนท่านจึงได้นำเอาสิ่งที่ตนเองคาใจในเรื่องนี้ไปปรึกษากับองค์ท่านครูอาจารย์หลวงปู่คำดีประภาโส ที่วัดถ้ำผาปู่ตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยเพื่อให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่คำดีประภาโสให้ท่านช่วยแก้ไข หลวงปู่ท่อนกราบเรียนครูบาอาจารย์หลวงปู่คำดีประภาโสทราบถึงเรื่องอาการของจิตที่ตนเองกำลังเป็นอยู่แต่ท่านยังไม่ได้บอกหลวงปู่คำดีว่าท่านได้นึกปรามาสพระเถระผู้เฒ่าองค์หนึ่ง ทางด้านครูบาอาจารย์หลวงปู่คำดีประภาโส องค์ท่านก็ได้ชี้ชัดออกมาให้ทราบในเรื่องนี้ว่าครูบาอาจารย์องค์ท่านหลวงปู่คำดีประภาโส ได้บอกกับหลวงปู่ท่อนญาณธโรว่าท่อนที่จิตท่านเป็นแบบนี้ในเวลาภาวนานั้นมันเกิดจากกรรมที่ท่านได้ไปคิดปรามาสในท่านผู้รู้ธรรมกรรมอันนี้แหละที่ส่งผลบาปไปรบกวนจิตใจในเวลาที่ท่านภาวนาให้ระลึกดูซิท่านได้ไปปรามาสธรรมท่านผู้หนึ่งผู้ใดไว้หรือไม่ถ้าได้ไปคิดปรามาสพลาดพลั้งผู้รู้ธรรมแล้วก็ให้รีบไปขอขมาท่านเสียอย่าทิ้งไว้นานมันจะไม่ดีจิตท่านมันจะได้ไม่วิบัติไปกว่านี้ พอครูบาอาจารย์หลวงปู่คำดีประภาโส องค์ท่านว่ามาแบบนี้ หลวงปู่ท่อนญาณธโรท่านบอกว่าตอนนั้นเราเกิดใจเสียไปหมดเลยตัวเองก็คิดแวบออกทันทีว่าเรานี้เคยได้คิดไปปรามาสในภูมิธรรมของหลวงพ่อองค์หนึ่งที่ท่านอยู่ในอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยว่าท่านเป็นพระที่ไม่รู้จริงตอนนั้นตนเองก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะพระเถระผู้เฒ่าท่าลี่องค์นี้ท่านก็เพิ่งจะมรณภาพไปได้ไม่นานทางเราตอนนั้นจึงได้กราบเรียนในเรื่องนี้กับครูบาอาจารย์หลวงปู่คำดีประภาโสเพื่อที่จะให้องค์ท่านได้ช่วยหาหนทางแก้ไขให้กับตนเองครูอาจารย์หลวงปู่คำดีประภาโส องค์ท่าน บอกหลวงปู่ท่อนญาณธโรว่าเมื่อท่านก็คือพระเถระผู้เฒ่ามรณภาพแล้วก็ให้ท่านท่อนไปกราบขอขมาที่สถูปกองฟอนของท่านให้ท่านท่อนน้อมจิตน้อมใจตนเองกราบขอขมาอภัยกับท่านพระเถระถ้าท่านท่อนทำแบบนี้แล้วกรรมของท่านนั้นมันก็จะพ้นไปได้เองเพราะกรรมอันนี้มันไม่ใช่จองเวรจองกรรม คือกรรมที่มีอาฆาตพยาบาทต่อกัน หลวงปู่ท่อนญาณธโร ว่าตอนนั้นท่านจึงเดินทางไปวัดที่เขตอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย เพื่อไปทำการกราบไหว้สถูปบรรจุอัฐิธาตุของพระเถระผู้เฒ่าองค์นี้ที่ท่านเคยเป็นกรรมทำปรามาสล่วงเกินไว้ ท่านบอก พอเราน้อมใจกราบขอขมาลาโทษ กรรมที่ตนเองเคยได้ประมาทพลาดพลั้งต่อพระเถระผู้เฒ่า หลวงปู่ท่อนญาณธโร พอใจเบาแล้วเราก็นั่งภาวนาอยู่ข้างเชิงตะกอนที่เผาสรีระพระผู้เฒ่า เพื่อน้อมถวายท่าน พอนั่งภาวนาไปได้ไม่นาน จิตเราก็หลงพรวดสว่างไสวขึ้นทันที จิตแต่ก่อนเราเคยเป็นอย่างไรทุกอย่างตอนนั้นมันก็กลับคืนมาเป็นของมันเหมือนเดิม พอจิตอิ่มในความสงบแล้ว เราก็ถอยจิตออกมาพิจารณาดูในเรื่องอกุศลธรรมกรรมนี้ ปัญญาก็พิจารณาละบาปอกุศลในจิตออกทันที เวลาพิจารณาปัญญาไหลออกมาพรวดพรวดดังสายน้ำหลากลงจากภูเขา จิตปิดบาปอกุศล จิตใจมีความเชื่อมั่นในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และกรรมอย่างหนักแน่นไม่เสื่อมถอย ตั้งแต่นั้นมา จิตเราก็ไม่เคยเสื่อมอีกเลย จิตยืนได้ด้วยกำลังของตนเอง หลวงปู่ท่อนญาณธโรบอกว่า ธรรมนี้เป็นอกาลิโก จะมากำหนดคาดหมายในมันไม่ได้ พอความสมบูรณ์ในบุญวาสนาถึงพร้อมกันกับความเพียรแล้ว ทุกอย่างมันก็จะเกิดขึ้นเองโดยคาดหมายเวล่ำเวลาไม่ได้ และท่านยังบอกอีกว่า กรรมปรามาสท่านผู้ทรงธรรมนี้ จะเห็นผลทันตาอย่างน้อยจิตใจมัวหมอง มีฤทธิ์ก็เสื่อมฤทธิ์ มีฌานก็เสื่อมฌาน มุ่งหวังความสงบ ยากตายไปตกนรก ถ้ารู้เป็นแบบนี้ก็ให้รีบแก้ไขทันทีอย่าทิ้งนาน พอตายแล้วแก้ไขไม่ได้ ต้องรับผลกรรมอย่างเดียว จะหนักหรือเบานั้นก็ขึ้นอยู่กับการกระทำในกรรมของตนเอง